วัดเชียงทอง ลาว วัดเชียงทอง เป็นวัดหลวงประจำราชวงศ์ล้านช้างราชวงศ์หลวงพระบาง และราชวงศ์ลาวตั้งอยู่ในนครหลวงพระบางประเทศลาว 1 264 สร้างขึ้นราวพุทธศักราช 2103 โดยสมเด็จพระชัยเทธเยธาราชกษัตริย์ผู้ปกครองราชอาณาจักรล้านช้าง ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโขงเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างตอนเหนือที่งดงามมาก จนได้รับการขนานนามว่าเป็นอัญมณีของศิลปะล้านช้าง ประวัติ ปีคศ 1499 ราชวงศ์มังรายแห่งอาณาจักรล้านนาเกิดว่างกษัตริย์พระนางจิรประภามหาธิเวทิวผู้เป็นพระอัครมเหสีในพระเมืองเกตเกล้าได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์หญิงเพียง1 ปีบ้านเมืองก็เกิดระส่ำระสายถูกอาณาจักรรอบข้างรุกรานและในยุคที่บุเรงนองเป็นผู้ชนะสิบทิศพระนางจิรประภาจึงเชื่อมสัมพันธ์กับอาณาจักรอยุธยาและอาณาจักรล้านช้างให้แน่นแฟ้นแต่พระองค์ครองราชย์ได้เพียง1 ปีจึงสละราชบัลลังก์และทูลเชิญพระชัยเชษฐาจากเมืองหลวงพระบางแห่งอาณาจักรล้านช้างลงมาปกครองแทน เนื่องจากพระนางยอดคำทิพย์พระอัครมเหสีในพระเจ้าโพธิสาราชแห่งอาณาจักรล้านช้างหรือผู้เป็นแม่ของพระชัยเชษฐาพระราชธิดาของพระนางจิรประภาจึงเห็นว่าหลานชายของตนมีสายเลือดล้านนาจึงให้มาปกครองเชียงใหม่แต่พระชัยเชษฐาปกครองได้เพียง1 ปีพระราชบิดาเกิดสวรรคตกระทันหันพระชัยเชษฐาจึงต้องกลับไปเถลิงราชสมบัติครองราชล้านนาพระองค์จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระพุทธสิหิงค์จากเชียงใหม่กลับไปหลวงพระบางด้วย หลังจากนั้นพระองค์ก็เริ่มสร้างวัดเชียงทองขึ้นในใจกลางกรุงหลวงพระบาง หลังจากนั้นเพียงไม่นานทั้งอาณาจักรล้านนาอาณาจักรล้านช้างและอาณาจักรอยุธยาต่างก็ตกเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดีพระชัยเชษฐาทรงย้ายเมืองหลวงหนีลงไปสร้างนครหลวงเวียงจันทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่เมืองหลวงพระบางจึงปล่อยทิ้งร้างและหมดบทบาทลงพระแก้วมรกตถูกอัญเชิญลงมานครหลวงเวียงจันทร์ด้วยส่วนพระพุทธสิหิงค์ทรงคืนให้กลับเชียงใหม่ ในปีคศ 1707 อาณาจักรล้านช้างแตกเป็น3ฝ่ายคืออาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์และอาณาจักรล้านช้างจำปาสักเมืองหลวงพระบางจึงกลับมามีอำนาจอีกครั้งไม่ขึ้นตรงต่ออาณาจักรลาวเวียงจันทร์และจำปาสักและได้มีการซ่อมแซมวัดเชียงทองเรื่อยมาทุกรัชกาลจึงเกิดลวดลายที่มีเอกลักษณ์ต่างจากนกระเวียงจันทร์และจำปาสักวัดเชียงทองจึงถือเป็นวัดประจำราชวงศ์ลาวหลวงพระบางและเป็นสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมลาวล้านช้างมีลวดลายที่วิจิตรการตา สิมวัดเชียงทอง สิมวัดเชียงทองหรือพระอุโบสถวัดเชียงทองได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมล้านนาในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าชัยชสาชาติได้นำช่างหลวงไปจากเชียงใหม่ และได้ต้นแบบการสร้างมาจากวิหารวัดโลกโมลีเชียงใหม่ราชอาณาจักรล้านนาสร้างด้วยการก่ออิฐถือปูน โดยสิ่งที่โดดเด่นคือหลังคาซ้อนสามตับซึ่งดัดอ่อนโค้ง และลาดต่ำลงมามากบนกลางสันหลังคามีการทำช่อฟ้าหรือสัตบุริพันธ์อันเป็นการจำลองจักรวาลตามคติพุทธศาสนาหน้าบันแกะสลักเป็นรูปลายดอกตาเวนหรือลายดวงอาทิตย์สิมแห่งนี้ได้รับการบูรณะเมื่อพุทธศักราช 2471 บนผนังทั้งด้านนอกและด้านในประดับด้วยลายรดน้ำปิดทองบนพื้นสีดำเรียกว่าลายฟอกคำ ส่วนด้านหลังของสิมประดับด้วยภาพประดับกระจกสีเป็นภาพต้นทอง 2